วันนี้โชว์แบบ
ชอบไหม
อลัง ที่สุด
ชอบไหมคะ
ที่สุด
เขาเรียกว่าสาแก่จิตกระเทย
เออ
ทำเพื่อกันเลยทูเลย
เออ
อ่า
ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนมากเลยเห็นเม้นต์แล้วก็ลงเวทีมาแล้วน้องๆให้ดูไลฟ์เนาะแล้วก็มันมีเม้นต์สดใช่ไหมแล้วแบบ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ เออ
เมื่อกี้พอลงเวทีอ่ะจบโชว์แล้วน้ำตาไหลเลย มันมันเหมือนมันโล่งแล้วมันแต่มันเป็นความเหนื่อยที่
อืม
โคตรมีความสุขเลยมันมันจบแล้ว
ค่ะ
แต่มันจบโดยที่เรารู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ มันสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดีไม่ดีดีไม่ดีไม่รู้แต่
อืมจริง เออ
ฉันชอบของฉันจบ
เออจริงๆคนรอกระแต X กับนางงาม MUT อะไรอย่างเงี้ยมาหลายปีแล้วเนาะได้ชมสักทีสำหรับเราสำหรับเรามีความที่ผ่านมาอยากขึ้นไหมหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะคะ ก็อยากขึ้นอยู่แล้วมันเป็นเวทีระดับจริงๆว่าโลกก็ได้แล้วอ่ะ
เนี่ย ว่า
คือ อ่าเป็นเป็นเกียรติมากๆที่ที่ทางแม่ปุ้ยนะคะ
ค่ะ
ให้ให้ความน่ารักนะคะ แล้วก็ให้ให้กระแตได้มีโอกาสได้ร่วมงานในครั้งนี้ก็อ่า ทั้งชุดว่ายน้ำออกแบบเอง สวยไหมชอบไหมชุดว่ายน้ำแล้วก็รวมถึงโชว์ทั้งสองโชว์เลยแล้วก็ทุกอย่างเลยอ่ะคือปีนี้รู้สึกว่า
เออสวย
นางงามสนุก
อืม
เราก็มีความสุขเพราะน้องๆอะออกมาด้วยความสุขเพราะว่าเราให้ energy น้องตลอดตอนอยู่ด้วยกันใช่
อืม ค่ะอย่างโชว์ชุดว่ายน้ำเปลี่ยนสามชุดก็สมกับเป็นกระแต
ตอนแรกจะเยอะกว่านี้แต่แต่เปลี่ยนไม่ทัน
เออ อ๋อ เออ
ใช่ค่ะ
เออหลายคนวันนี้พอจบโชว์ไปก็คือแบบเขาเรียกว่าเป็นไวรัลตั้งแต่เริ่มเปิดโชว์หลายคนบอกว่าได้คนมงแล้วก็คือกระแต
อืม
วิขอบคุณค่ะ
เออ
นี่จะแก้ข่าว ตอนที่เปิดตัวตอนที่อยู่ backstage ข้างหลัง
ค่ะ
ทุกคนเข้าใจว่าเราถ่ายเอาไว้
ใช่
เออ
ถ่ายเก็บไว้แล้วก็ค่อยมาเปิด no สดทุกวินาทีเดินสับสดขึ้นเวทีเลย
ก็คือแบบ
ซ้อมเป็นสิบกว่ารอบเธอจะบอกฉันอัดไว้ไม่ได้นะคะ
คิวห้าสี่สามสองแล้วตรงนั้นเลย
แยก ใช่
โอ
สด้เลย
อันนี้เป็นไอเดียของเรา
ใช่ค่ะก็น้องๆทีม choreograph ที่ทำ เอ็ม วี ให้กระแตคัดหัวกะทิมาแบบนั่งคิดเลยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่กระแต
เออ เออ
คือทำกระแตไม่ยากหรอก
เออเออ
แต่ต้องเจอนางงามอีกห้าสิบกว่าคนที่เราต้องสอนเขาทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในสิ่งที่เขาไม่เคยทำเขาเต้นได้เท่านี้คือเขาเก่งมากๆใช่ค่ะ
เออ อืม อ่าถามกันแต่อย่างนี้ค่ะคุกกี้อยู่หลังเวทีกับนางงามมานานเห็นคนมงยังค่ะ
วิ <laughs> เออตอบยากมาก
หรือ top ไหน top ไหนดีไหม
พี่แต่บางคนที่อยากให้ทุกคนมงอ่ะ
อ่าอืม
เพราะว่าทุกคนตั้งใจสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่กรรมการเอ้าเราก็กรรมการนี่หว่า
ค่ะ เอาว่า ใจพูดถึงบ้างไหมยังไง เป็นรางวัลของกระแต
ค่ะ
เอ่อเรื่อง
ก็เป็นอ่ารางวัลเราให้แบบใครที่ทำ performance ดี
จ้ะ
ให้เข้ารอบไปเลย
เออเออเออก็เลือกมาแล้ว
ใช่ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ง่าย
อืมอืม
เป็นความอดทนฝึกฝนและพยายามของแต่ละบุคคลเนาะเราก็ต้องให้น้อง
ค่ะ จ้ะ เออ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เรียกว่าชนแสงมากๆสำหรับน้องที่ได้รางวัลเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เมื่อคืนนี้ได้มีการคัดเรื่องแล้วอยู่ในใจแล้วเรียบร้อย
ยากไหม
ขอกลับไปดูเทปก่อนเพราะแม่ก็เต้นอยู่บนเวทีเหมือนกัน ฉันก็ยังไม่เห็น
เออ เออ
แต่แอบเห็นเวลาซ้อมเวลา run through
ค่ะ
คือเราก็เห็นแหละคนคนมันมีแสงอ่ะ
อืม
มันเห็น
อืมอืมอืม
ใช่
อ่ะอ่ะพอโชว์ดีขนาดนี้เขาบอกว่า final หรือจะมาอีก
final ขอนั่งเฉยๆได้ไหม เออมาเป็นกรรมการค่ะใช
<laughs> อ่าละเนาะ ค่ะอาฝากฝาก
่
MUT หน่อยละกันค่ะสำหรับปีนี้กับ เค เค ที ด้วย
ค่ะ ก็เป็นปีแรกที่ทาง เค ที Cosmetics นะคะแบรนด์เครื่องสำอางของกระแตค่ะ
ค่ะ
ได้มีโอกาสเข้าร่วมนะคะ ในในหลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นใน
อืม
part ของสปอนเซอร์ด้วย แล้วก็ร่วมทำโชว์ให้
ค่ะ
MUT ปีนี้เนี่ย น่าจะเป็นปีที่ทุกคนน่าจะจดจำกันได้อย่างแน่นอน เพราะมันมันเป็นอะไรที่แต่รู้สึกว่าในไทยยังไม่มีใครทำดีกว่า
เออ เออ
แล้วหนูก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบนะคะ ก็ถ้าขาดตกบกพร่องหรืออะไรที่มันไม่ดีเดี๋ยวว่ากันใหม่ แต่ตอนเนี้ย โล่งมาก <laughs> ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับนางงามเนาะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับสปอนเซอร์ เค ที
หรอ
Cosmetics อย่าลืมไปหาซื้อลิปของแม่ด้วยเพราะว่า
ค่ะ เออ
จะได้ปีหน้าจะได้มาสปอนอีก
เออคอลเลคคอลเลคชันใหม่มาหรือยังโปรดีๆมาหรือยัง
มีอ่ามีเรื่อยๆค่ะ
เออ
ก็อยากให้สนับสนุนแบรนด์ไทยเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็อยากอ่าเป็นแบรนด์ไทยที่ go inter ไปทั่วโลกเหมือนกัน ฝันไว้ก่อนถึงไม่ถึงเดี๋ยวว่ากัน
เออ จ้ะอากระแตไปที่กระแสเรื่องมูเตลูกันบ้างเราเป็นคนมูเยอะเหมือนกันเนาะตอนนี้ครูไก่แก้วกระแสดีแล้วก็มีคนเคยบอกว่ากระแตน่าจะนับถือท่านอยู่เหมือนกันอันนี้ยังไง
ค่ะ ใช่ ค่ะอ่าต้องเล่าก่อนว่ากระแตเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หน่อย
จ้ะ
ค่ะ อาจารย์หน่อยเนี่ยเขาก็เหมือนดูดวงให้เราจริงๆหนูรู้จักท่านมาตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบ
อืม
มาคอยดูฮวงจุ้ยที่บ้านให้ อันนี้คือสนิทกับอาจารย์หน่อย ซึ่งอาจารย์หน่อยเนี่ยท่านก็มีครูกายแก้วเป็นอาจารย์อีกที ถามว่าแต่นับถือแบบว่าเป็นเทพเป็นองค์หลักเลยไม่ใช่ ทุกคนจะรู้ว่ากระแตอ่าใช่แม่จะไหว้พระแม่กาลีเป็นองค์หลัก
อืม
แต่เนื่องด้วยอ่ามีคลิปที่กระแตไปงาน ซึ่งต้องไปอยู่แล้วเพราะเราเป็นลูกศิษย์อาจารย์
อืม
ก็พูดตรงๆว่าท่านเชิญไป เราก็ไป การยกมือไหว้เนี่ย เราถือว่าเป็นการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนเราไม่รู้หรอกว่า ปูนหินอิฐ อันนั้นคืออะไรแต่เราแค่ยกมือไหว้
เออ
เพื่อทำความเคารพ ถามว่า คนไหว้อ่ะไหว้ยันปลวก ไหว้ยันรกแมว
อืมอืมอืม
มันก็ไม่ผิดเนาะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรผิดอยู่ที่เราค่ะ ถ้าเรามีสติมีปัญญา
อืม
พิจารณาว่าสิ่งไหนควรไหว้หรือไม่ไหว้ มันจะดีหรือไม่ดีเราไม่รู้เราไม่สามารถตัดสินได้ บางทีมันเป็นการฝึกจิตเหมือนกันนะ ถ้าเราเจอคนจากภายนอกแล้วเราตัดสินเลย มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมเราไม่รู้หรอกว่าท่านเป็นใครมาจากไหนหนูเองก็ไม่รู้ แต่หนูไปเพราะหนู หนูไปเพราะว่าอ้าวเขาไหว้เราก็ยกมือไหว้
อ่า อ่า แสดงว่าเราก็รู้จากครูกายแก้วผ่านอาจารย์หน่อย
ใช่ค่ะก็หนูเป็นลูกศิษย์อาจารย์คืออาจารย์เป็นคนเก่งนะคะเป็นคนน่ารักแล้วก็ใจดีมาก
เออ แต่ก็ไม่ได้ศึกษาอะไรลึกลงไปกว่านั้น
อ่าก็ไม่ไม่ได้ถือว่าเคารพเป็นองค์หลักอะไรขนาดนั้น
เออ
คือแต่เป็นคนที่ไหว้ทุกศาสนาเนาะเพราะอย่างอ่าเวลาแต่ไปนวราตรีแต่ไปรำถวาย
อืม เออ
ก็จะมีคอมเมนต์ดราม่าว่าสรุปเธอนับถือพุทธหรือเปล่าเธอนับถือศาสนาอะไรทำไมไหว้พระแม่กาลีทำไมไหว้เทพไหว้ปูนไหว้หิน อันนี้ก็เป็นสิทธิของแต่ละคนใครอยากไหว้อะไรเป็นความสบายใจเนาะเราไม่ได้เชิญชวนให้คนมางมงาย
อืมอืมอืม จาก เออแต่จากกระแสที่ออกมาก่อนหน้านี้มันก็เราเองพอเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเราก็อยู่ในภาพมันก็โดนไปอีก
ค่ะ ใช่ ก็มีคนเข้าใจผิดทุกคนก็บอกว่า
ไปผิด
ผิดหวังจัง
อ่า
เห็นกระแตสวดมนต์ปฏิบัติไม่น่ามาสายนี้อะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรค่ะผิดหวังได้เป็นปกติ แล้วก็อยากอ่าให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องมาคาดหวังกับกระแต
อืม
ก็จะเห็นที่กระแตบอกไปว่าคือเราเองนับถือพุทธล่าสุดเขาได้มีการเพจหนึ่งเนาะเขาได้มีการแชร์เนาะเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยได้ทำหนังสือพุทธออกมาบทสวดมนต์
หนังสือสวดมนต์พลิกชีวิต
อ่าแต่ทำไมเราเหมือนเราว่าเราออกหนังสือสวดมนต์แต่ทำไมเราไปไหว้ผีอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ อ่าไม่รู้ว่าผีเนี่ยมีจริงหรือไม่จริงเนาะเราไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้เลย
เออ ค่ะ
แต่แต่ว่าอย่างที่แต่บอกว่าแต่อ่าเคารพ คือการแสดงออกค่ะ
อืม
แต่แต่ไม่ได้เชิญชวนให้ใครมาไหว้อะไรขนาดนั้นแต่ก็บอกว่า จะไหว้องค์ไหนก็ตามแม้กระทั่งครูกายแก้วถ้าใครนับถือก็ให้ปฏิบัติบูชา
อืม
จะไหว้องค์ไหนเนี่ยให้นั่งสมาธิและปฏิบัติปฏิบัติเพื่อถวายแล้วก็เราก็จะได้พรนั้นก็
อืม
จริงๆพยายามพูดเป็นกลางที่สุดแล้วไม่ได้อยากให้ทุกคนงมงาย
อืม
เนาะแล้วก็หนังสือสวดพลิกชีวิตของกระแตค่ะมันไม่ได้เป็นหนังสือสวดมนต์ที่ ชวนทุกคนมาไหว้มาสวดผีค่ะมันเป็นหนังสือสวดมนต์ที่มีตามทั่วไปแต่มันมีบางบทที่กระแตได้มาจากการไปปฏิบัติธรรมมันไม่มีตามหนังสืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอีกอย่างหนึ่งเงินที่ท่านซื้ออ่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะแต่บอกตลอดว่า
เออ ค่ะ
สิบล้านนะคะแต่เอาไปสร้างโรงเรียนแล้วก็ไปทำอนามัยไปช่วยเหลือไปทำบุญคนที่สั่งซื้อเนี่ยเท่ากับว่าร่วมบุญกับกระแต
อืม
ใช่ บริสุทธิ์ใจอยากจะซื้อก็ซื้อ
อืม
แล้วแต่ใจเลยเพราะว่าอยากร่วมบุญกับกระแตก็สามารถสั่งซื้อได้เลยเพราะว่าเงินอ่ะไม่ได้ทำเป็นพุทธพาณิชย์ไม่ได้เอาเข้ากระเป๋าแล้วก็แต่เป็นคนของประชาชนประกาศไปแล้วว่าจะทำบุญสิบล้าน
อืม
มันต้องทำแล้วตอนนี้เริ่มโครงการแล้วเดี๋ยวจะเริ่มเดือนหน้านะคะแต่ก็จะไปสร้างอ่าโรงเรียนน้องๆเนี่ยอาคารเรียนฟุตแต่ก็จะสร้างแล้วก็มีห้องคลอดมีบริจาคพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ทั้งหมดสิบที่
มาแล้ว อืม อืม
ที่ละหนึ่งล้านบาทซึ่งยอดจากการขายหนังสือมันไม่ได้ถึงหรอก
จ้ะ
เข้าใจไหม
เงินของเราใช่ไหม
<laughs> แต่ฉันก็แบบอยากเป็นสะพานบุญ
เออทุนเออ
ให้ทุกคนอามาสองร้อยเก้าสิบเก้าเธอเอาหนังสือฉันไปเธอได้ร่วมบุญกับฉันแล้วเธอก็ไปสวดมนต์เป็นบทที่ฉันนะสวดมาแล้วชีวิตดีขึ้น
อ่า จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ถ้าถามว่าถ้ากระแตจะนับถือผีนับถือหินปูนเหล็กอะไรก็แล้วแต่แล้วชีวิตแต่ตกต่ำลงไม่ได้เจริญขึ้นเพราะว่าไปอย่างอันนี้ฉันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอยู่ที่ความเชื่ออยู่ที่ความศรัทธา
ค่ะ เออ
อยู่ที่เราอยู่ที่สติ อยู่ที่การพิจารณาว่าคุณจะอยากนับถือองค์ไหน อันนี้เราจะไม่ก้าวก่ายกันใช่
อืมโอเคไหม
แต่ แต่คิดไหมว่ามันจะเป็นดราม่าอยู่ดีมันจะกลายเป็นดราม่าได้ขนาดนี้
หนูคิดว่าด้วยอัตลักษณ์ของท่าน อาจจะดูน่ากลัวค่ะ แค่นั้นเองคือแต่ไม่ลบหลู่แต่ไม่ไม่รู้สิว่า ทุกที่อะค่ะ มีผีมีเปรตหมด แล้วแต่คนจะอยากศรัทธาอะไรอะมันอยู่ความสบายใจอะเนาะเราไม่สามารถบังคับใครได้ คนเป็นพุทธเขาก็จะไหว้พระพุทธเจ้า
เออ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดีที่สุด
เออ
แต่คนเป็นคริสต์เขาก็ไหว้พระเจ้าของเขา
ค่ะ พระเยซูเออ
ทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราอยากศรัทธาเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ตัดสินหรือมาดราม่าว่าใครไหว้ปุ๊บจะต้องเป็นคนเลวฉันไหว้ครูกายแก้วฉันเลวทันที อันเนี้ยแต่ไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้ บิดามารดา ดูแลท่านจบ
อืมโอเคขอบคุณ
ใช่
โอเคขอบคุณค่
ค่ะ
ใช่
เฮ้ย
ะ
และมิส